สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ครับนำความคืบหน้าเกี่ยวกับการจ่ายเงินชาวนาไร่ละ 500 รอบ 2 มาเล่าให้ฟังครับ เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวดังฐานเศรษฐกิจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจ เมื่อวานนะครับ 20 กุมภาพันธ์ 2564 รอบค่ำๆนะครับ เว็บไซต์ข่าวดังฐานเศรษฐกิจได้ลงข่าว นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเปิดเผยธกส. คาดว่าธกส.จะจ่ายเงินชาวนาไร่ละ500รอบ 2 ได้ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ข้อมูลนี้นะครับนายปราโมทเจริญศิลป์ ในฐานะนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เปิดเผย ข่าวนี้กับเว็บไซต์ฐานเศรษฐกิจนะครับว่า ตนเองนั้นได้ยกหูพูดคุยกับ รองนายกรัฐมนตรีนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าว และ จ่ายไร่ละ500รอบ 2 ก็ปรากฏว่าได้ข้อมูลว่า โครงการประกันรายได้ข้าวนั้น ยังอยู่ในระหว่าง จะดำเนินการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อของบประมาณ 3,800 กว่าล้านบาทเพื่อเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อของบประมาณเพิ่มเติมก่อน เมื่อได้รับงบประมาณเพิ่มเติมก็จะได้ดำเนินการธกส.โอนต่อไปซึ่งการเสนอเรื่องของงบประมาณเข้าที่ประชุมครม.นี้ ได้รับข้อมูลจากนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้ ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะอันนี้เป็นข้อมูลนะ 20 กุมภาพันธ์ 64 ที่เว็บไซต์ข่าวดังฐานเศรษฐกิจได้รับการเปิดเผยจากนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาไทยนะที่ได้ติดต่อสอบถามไปยังนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีนะครับกรณีประกันรายได้ข้าวยังอยู่ในระหว่างของงบประมาณเพิ่มเติมนะครับในขณะที่ไร่ละ500รอบ 2นะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์ก็ได้เปิดเผยว่า ได้รับข้อมูลจากธนาคารธกส.ว่าคาดว่าจะมีการประชุมบอร์ดธกส.ในระหว่างประมาณวันที่ 23 หรือ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ซึ่งการประชุมบอร์ดธกส.เนี่ยจะมีการประชุมทุกเดือนนะการจ่ายเงินไร่ละ500รอบ 2 ได้นี้นั้นจะต้องผ่านที่ประชุมบอร์ดธกส.ก่อน หลังจากบอร์ดธกส.ประชุมประมาณ 23 หรือ 24 กุมภาพันธ์ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยคาดธกส.น่าจะจ่ายได้ประมาณ 25 กุมภาพันธ์ 2564 นี่ก็เป็นข้อมูลถูกเปิดเผยออกมา ในแวดวงข่าวสารด้านการเกษตรนะครับ ก็เป็นข้อมูลจากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในระดับบริหารได้ ไป หา ติดต่อสอบถามข้อมูลมาทางเว็บไซต์ข่าวฐานเศรษฐกิจเขาก็เอามาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นี่เราจะมาวิเคราะห์ว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้ตามข้อมูลนี้ไหม ก็ต้องดูกันต่อไปครับ คืออันนี้ก็คือข่าวข่าวก็คือข่าว นะก็คือว่าคาดว่าซึ่งเป็นการคาดหมายคาดการโดยนายปราโมทย์เจริญศิลป์นี่คาดว่าธกส.น่าจะจ่ายได้เริ่ม25 กุมภา แต่การจะจ่ายได้จริงจะจ่ายได้25 กุมภาไหมนั้น ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ที่แน่ๆครับชาวนาได้แน่นอนเพราะว่าไร่ละ500รอบ2นี้คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมแล้วเหลือขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนธกส.จ่ายนะซึ่งจะเริ่มจ่าย25 กุมภาตามที่นายปราโมทย์เจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเปิดเผยออกมานี้หรือไม่ก็ติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน ที่ว่าจะได้แน่นอนนั้นก็คือถ้าไม่สามารถจ่ายได้ภายในเดือนกุมภาไม่สามารถเริ่มจ่ายได้ภายในเดือนกุมภา64ยังไงยังไงพี่น้องชาวนาก็ต้องได้แน่นอนมีนานี่เป็นตัววัดเลยว่ายังไงก็ได้แน่นอน แต่บังเอิญว่าความร้อนใจของพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยอยากจะได้ไวอยากจะได้แล้วได้ยินข่าวว่ารัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณแล้วก็อยากจะได้แล้วถ้าได้ ภายในเดือนกุมภานี้ยิ่งดีก็เป็นอย่างนั้นทุกคนทุกท่านก็อยากได้อย่างนั้นนะครับแต่ว่าก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับแต่ช่องเราฟันธงเลยว่า ยังไงมีนาก็ต้องได้นะส่วนจะโชคดี คือได้ภายใน เริ่ม25 กุมภาเหมือนนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยว่านี่ก็ยิ่งดีใหญ่นะครับก็ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ แต่มีนาได้แน่นอนนะถึงแม้ว่าจะเริ่มจ่ายกุมภาได้ก็ไม่สามารถจ่ายในกุมภาได้ครบทุกรายหรอกก็ต้อง ไปจนถึงมีนานั่นแหละครับทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับการจ่ายเงิน ไร่ละ500รอบ2นะครับรายละเอียดที่นายปราโมทย์เจริญศิลป์เปิดเผยกับเว็บไซต์ข่าวดังฐานเศรษฐกิจนะครับเราแนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปกดอ่านได้อย่างละเอียดนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ